มาหน้าได้มือนี่พี่น้อง
ยายไก่ตอกแก๊สวิ่ง
บรรยากาศนะ ยายนางสวนยายนาง
ผีต้มน้ำ เมีย กระดิบกระดิบ กระดิบกระดิบ โอ้ย
<laughs> มื้อนี้สิเอาควายเข้าคอกแต่เว้น สิได้ไป งานเลี้ยง เกษียณตำรวจเกษียณ เห็นว่ามีคนงานเอาควายเข้าคอกนะคนงาน <laughs> คนงานเฒ่าๆนี่แหละค่ะประจำฟาร์ม เอาหนูกระโดดทำไม เดี๋ยวจะพาขี่รอบอีก ไปดู พายเงินดีกว่า
พายเงินเนื้อพายเงิน ไม่ใช่พาย
ดือ
เยี่ยว ยายจอดก่อนขอเยี่ยว
ไป พายเงินเหรอ พายเงินเยี่ยว ตัวนั้นเพิ่นอ้วนอ้อหนอขึ้นตัวนั้น ไก่ต๊อกลูก
น่าฟังมันวิ่งตามคนนะ เพราะว่าเราเลี้ยงมันมาตอนเด็กๆตั้งแต่มันน้อย
ควายเยี่ยวเสร็จแล้ว
ยายจะบอกเรียกว่าพายเงินไม่ใช่เหรอ ขี่อ้อมที่ป้อมแดนโอ้ย ยายขี่รอบๆได้ไหม นี่คือแห่งเดินทางอ้อม กูตาที่บอก